Den Kushi Flori นะครับคุชิเนี่ยแปลว่าการเสียบไม้ครับในภาษาญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็วิธีการทำอาหารของที่นี่นะครับจะเน้นเรื่องของการเสียบไม้นะครับว่าเป็นการเชื่อมต่อระหว่างสไตล์อาหาร ระหว่างสไตล์ฝรั่งเศสกับสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ อยู่กับเบลใน Luxplorer ใน EP นี้นะครับ เบลยืนอยู่ที่นี่เลยครับ ตึกเอราวัณนะครับ อยู่ตรงแยกราชประสงค์เลยนะครับ เบลยืนอยู่ที่หน้าร้าน Den Kushi Flori ครับ เป็นร้านที่ดังมาก ๆ จากญี่ปุ่นนะครับ มาจากโตเกียวเลย แล้ววันนี้ครับเขามีเมนูใหม่ 4 เมนูนะครับ ความพิเศษเป็นยังไง จะอร่อยแค่ไหนเข้าไปชมกันเลยครับ หลังเปิดให้บริการที่กรุงเทพนะครับเมื่อกรกฎาคมที่ผ่านมาก็ได้รับการตอบรับอย่างล้นหลามมาก ๆ เป็นร้านอาหารชื่อดังจากโตเกียวที่อยู่ในลิสต์ห้ามพลาด มีเอกลักษณ์จากการนำจุดเด่นของอาหารฝรั่งเศส มาผสมกับความเป็นญี่ปุ่นนะครับแล้วก็คัดวัตถุดิบพรีเมียม แถมเป็นออร์แกนิกด้วยนะครับโดยยังได้เชฟชาวญี่ปุ่นมากประสบการณ์อย่างเชฟซูซูมุชิมิสึผู้ที่ทำให้ร้านในสาขาญี่ปุ่นได้รับรางวัล1ดาวมิชลินเลยครับ เมื่อกี้เราแอบเห็นเมนูของเชฟนะครับที่เชฟกำลังแบบรังสรรค์ให้เรานะครับทำอย่างแบบน่ากินมากๆ ขอพูดถึงคำว่า Den Kushi Flori นะครับคุชิเนี่ยแปลว่าการเสียบไม้ครับในภาษาญี่ปุ่นนะครับแล้วก็วิธีการทำอาหารของที่นี่นะครับจะเน้นเรื่องของการเสียบไม้นะครับมีความหมายของการเสียบไม้อยู่นะครับก็คือว่าเป็นการเชื่อมต่อระหว่างสไตล์อาหาร ระหว่างสไตล์ฝรั่งเศสกับสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็เมนูที่อยู่ตรงหน้าเบลครับ น่ากินมากครับเชฟ นี่คือ terrine ผักนะครับ แล้วก็ top ด้วยไข่ปลาแซลมอนนะครับ แล้วก็มีน้ำซุปดาชินะครับ แล้วมีวาซาบิที่แบบเมื่อกี้บดสดๆ ให้เราทาน เดี๋ยวลองมาชิมกันเลยนะครับไข่ปลาแซลมอนที่สดอ่ะ พอเรากินเข้าไปแล้วกัดเข้าไปแล้วอ่ะความแบบหวาน แล้วก็แตกในปากโป๊ะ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 อันนี้คือสดจริง ทุกคนจะให้ได้เห็นความคุชิแล้วนะครับ นี่คือการเสียบไม้เห็นไหมครับ นี่คือวัฒนธรรมในการปรุงอาหารของชาวญี่ปุ่นนะครับ มาแบบนี้เลยนะครับ นี่ทุกคนอร่อยมาก เป็ดนุ่ม แล้วก็ตัวมีทบอลนะครับ มีความนุ่ม มีความหวาน มาถึงเมนูที่ 3 ของเราแล้วนะครับ เป็นข้าวอบหม้อดินครับ ซึ่งมีผักรวมอยู่ในนั้นด้วยนะครับ แล้วก็มีเห็ด มีโกโบ แล้วก็มีลิ้นวัวนะครับ ซึ่งเป็นไฮไลท์เลยโดยแอบเห็นแล้วครับ น่ากินมาก เชฟก็จะทำการ mix นะครับ ซึ่งในหม้อเนี่ยจะมีข้าว มีผักรวม แล้วก็ลิ้นวัว เป็นวัตถุดิบหลักนะครับ ทุกคนคงจะเห็นขนาดของลิ้นที่ทางเชฟเสียบไม้มาให้เบลนะครับ เพราะว่าละลายในปากหมดเลยครับทุกคนขอชิมข้าวหน่อย comfort food ที่แท้จริง ข้าวหอมมาก และนี่ก็เป็นเมนูสุดท้ายแล้วนะครับ เป็นเมนูของหวานนะครับ ตอนนี้เชฟกำลังจะเสิร์ฟให้เบลใช่ อันนี้จะเป็นพุดดิ้งนะครับทุกคน แล้วก็ที่สังเกตดูเนี่ยเหมือนจะมีแบบเป็นน้ำตาล เป็นซอสน้ำตาลแบบคล้ายๆคาราเมลครับ มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะครับ พุดดิ้งเนื้อเนียนละเอียดมาก โอ้ยเป็นแบบของหวานที่ล้างปากได้ดีมากเลยครับ โหทุกคนครับ กินแบบฟินมาก ๆ เลยครับ 4 เมนูเป็นความแปลกใหม่ในชีวิตเบลเหมือนกันนะครับ ที่ได้ทานอาหารที่มีความผสมผสานระหว่างฝรั่งเศสแล้วก็ญี่ปุ่นนะครับ และนี่คือ Luxplorer ใน EP นี้นะครับ อยากพบกับความพิเศษ ความ Luxury ที่เข้าถึงง่ายแบบนี้นะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ คอมเมนต์มานะครับ ใครเคยมาทานที่ร้านนี้เหมือนกันนะครับ แล้วพบกันได้ใหม่กับ Luxplorer ใน EP หน้านะครับ